24 ชั่วโมง search เลย Thinkingradio บน YouTube อย่ากดเข้ามาฟังแค่อย่างเดียว กดกระดิ่งและ Subscribe
Subscribe
ให้เราด้วยนะคะ
ในยุคที่ข่าวสารอยู่รอบตัวคุณ หมุนไปช่องไหนก็เจอข่าว 96.5 FM คลื่นความคิดจึงขอคัดสรรข่าวเรื่องราวทั้งในและต่างประเทศที่คุณต้องรู้ มาสรุปและอัปเดตให้คุณในรายการ ข่าวเข้มสุดสัปดาห์ โดยประจักษ์มะวงศาผู้ที่อยู่ในวงการข่าวมากว่า 30 ปี สรุปให้กระชับเกาะติดและวิเคราะห์ทุกประเด็น ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปที่ 96.5 FM ThinkinRadio คลื่นความคิด
ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เราสรุปข่าวเด่นรอบวันที่คุณไม่รู้ไม่ได้ สรุปให้กระชับกับกูรูในแวดวงข่าวโดยเฉพาะ ในรายการข่าวเด่นประเด็นร้อน 17 น.ถึง 19 น.30 น.โดยอภิรักษ์หานพิชิตวานิชมนตรีจอมพันธ์พร้อมร่วมวิเคราะห์สถานการณ์เด่นรายวัน กับช่วงสายตรงสุทธิชยุน 18 น.และช่วงเกาะติดเศรษฐกิจกับดร.การดีเลียวไพโรจน์ดร.สมชายภัคพาสวิวัฒน์ดร.สมภพมานะรังสรรค์ดร.นิพนธ์พัวพงศกรและดร.พิสิทธิ์ลีอาธรรมหมุนเวียนกันทุกวัน 18 น.30 น.แล้วพบกันในรายการข่าวเด่นประเด็นร้อนที่ Thinkingradio คลื่นความคิด 96.5 FM
96.5 FM คลื่นความคิด และเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ เสนอรายการ ThinkingNetwork ช่วงอุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย โดยดร.ภาคภูมิไข่มุก และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุก
สนับสนุนโดย
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว ผ่านเครื่องกรองน้ำจากเพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วนะครับ วันนี้สดๆกันครับ 15 สิงหาคม 2564 กับผมดร.กอล์ฟภาคภูมิไข่มุกนะครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอครับ รายการที่จะนำเสิร์ฟสาระความรู้ทางการแพทย์สุขภาพและการออกกำลังกายนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยตอนนี้เรากำลังพูดคุยกันอยู่ในซีรีส์เรื่องเกี่ยวกับโรคกระดูกและข้อ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอาการข้อเข่าเสื่อม ซึ่งเชื่อว่าจะมีผู้ที่อายุเยอะขึ้นเริ่มเข้าสู่โรคภัยไข้เจ็บตัวนี้ได้มากขึ้นนะครับ เนื้อหาที่เรานำเสิร์ฟก็คือความเสื่อมของข้อเข่า เกิดจากการใช้งานต่างๆของเราในชีวิตประจำวันตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาจนกระทั่งอายุค่อยๆเพิ่มขึ้นมากขึ้น ในแต่ละวันมีท่าทางหลากหลายท่าทางครับ อย่างเช่นการนั่งยองๆทำงานบ้าน การนั่งยองกินอาหารโอ้นี่เราต้องกินอาหารร้านอร่อยๆบางทีไม่มีที่นั่งเราก็ต้องนั่งยองๆรับประทานกันนะฮะอีกทั้งยังมีท่าทางอีกหลากหลายท่าทางไม่ว่าจะเป็นการนั่งเก้าอี้ การนั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้นะครับ การนั่งสมาธิการพับเพียบต่างๆเหล่านี้เป็นท่าทางที่ ส่งเสริมให้ข้อเข่าเสื่อมเกิดขึ้นได้เร็วกว่าปกตินะครับ สำหรับ2ครั้งที่ผ่านมาก็ได้ข้อมูลความรู้ค่อนข้างครบถ้วนไปแล้วยังขาดอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมนั่นก็คือวิธีการดูแลและรักษาวันนี้จะมาต่อกันครับเมื่อจบเรื่องข้อเข่าเสื่อมแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อกันถือว่าเป็นของแถมสุดพิเศษให้นั่นก็คือข้อสะโพกด้วยเป็นข้อที่ใช้รับน้ำหนักร่างกาย โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับน้ำหนักก็จะลงไปที่ช่วงล่างของร่างกายนั่นเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นไปเจาะลึกกันต่อเลยครับกับข้อเข่าเสื่อมจะดูแลรักษาอย่างไรกับวิทยากรประจำรายการของเรารองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วครับ เรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมเนี่ยทุกคนต้องเป็นนะครับ ไม่มีใครยกเว้นจะเป็นเศรษฐียาจกเป็นทั้งนั้นแหละครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นน้อยเป็นกลางหรือเป็นมากขึ้นจากการใช้ชีวิตของเราที่ผ่านมาตอนที่วัยหนุ่มวัยกลางคนแล้วเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยเราใช้ร่างกายใช้เข่าไปเปลืองแค่ไหน
ครับ
เปลืองหมายถึงว่าท่าทางที่เป็นที่ใช้อยู่เช่นนั่งยองๆที่ก็พูดไปแล้ว รวมทั้งน้ำหนักตัวของเราด้วยมีความหมายมากเพราะน้ำหนักตัวนั้นเป็นตัวที่ไปตื้ออยู่กับกระดูกข้อเข่า
ครับ
คอยบดคอยขยี้ที่ข้อเข่าทุกวินาทีที่เราตื่นอยู่ที่เรามีการขยับตัวมีการเดินมีการขยับไปไหนมาไหน น้ำหนักตัวจะมีความสำคัญเพราะว่าทุกๆ1กิโลน้ำหนักตัวเนี่ยครับจะไปออกแรงกระทำที่หัวเข่า3เท่า และถ้าเพิ่มอ้วนขึ้น1กิโลจะมีแรงกระทำกดขยี้ที่หัวเข่าเราเนี่ย3กิโล ทุกๆ1 กิโลที่เพิ่มขึ้นจากที่เราคุ้นเคยเก่านะครับคือค่าปกติเนี่ยงั้นจำไว้เลยครับถ้าท่านอ้วนขึ้น10กิโล
อืม
ก็แปลว่ากระดูกเข่าท่านถูกขยี้ถูกบดถูกทำลาย30กิโลทุกวันทุกวินาทีตลอดเวลา เห็นภาพไหมครับว่ามันจะมีการสึกหรอถ้าเราถึงเชียร์ให้คนยังไม่อ้วนถ้าอ้วนตั้งแต่อายุน้อยๆเช่น30-40 ปีเชื่อได้เลยว่าครับอายุมากขึ้นกระดูกมันจะต้องสึกหรอเร็วกว่าคนอื่นที่ในวัยเดียวกันที่หนักตัวไม่สูง ซึ่งพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ย ทุกกลุ่มหมอกระดูกถึงรู้ดีเรื่องพวกนี้พยายามถนอมร่างกายมากเลยไม่ให้มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแค่เพิ่มขึ้น1หรือ2โลก็ดึงลงละเพราะว่าเรารู้ดีว่ามันจะเกิดปัญหากับกระดูกเราทั้งที่ข้อเข่า แถมบางรายเกิดที่ข้อสะโพกตามมาด้วยนิดหน่อยบางรายเกิดเพื่อที่กระดูกสันหลังนิดหน่อย
อืม
เติมมาเรื่อยๆทุกกระดูกที่เป็นแกนกลางของร่างกายทั้งเข่าสะโพกกระดูกสันหลังกระดูกคอตามไปด้วยซึ่งจะเป็นสิ่งที่เมื่อเกิดข้อเสื่อมขึ้นมาก็จะมีอาการได้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งที่ท่านทำได้แน่ๆตัวท่านเองทำได้แน่ๆคือ1อย่าอ้วน น้ำหนักอย่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆ1-2 โลรีบดึงลงมาสู่ค่าปกติมีญาติพี่น้องที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ต้องพูดให้เขารับรู้เขาเกิดจากการไม่รู้ว่าอ้วนขึ้นแล้วมันมีปัญหาขนาดไหนนะครับข้อ2คือท่าทางบางท่าที่ก็พูดนำไปแล้วนั่งยองๆนั่งขัดสมาธิที่คอที่เข่ามันงอเยอะแยะงอเยอะแยะ ไม่ค่อยดีนั่งที่ดีก็คือนั่งเก้าอี้นะครับห้อยขาลงเป็นมุมฉาก คือท่าที่มันพอดีพอดีที่จะนั่งได้พักก้นได้นะครับ
สำหรับท่าทางหลากหลายท่าทางครับคุณพ่อในชีวิตประจำวันต้องยอมรับจริงๆครับว่าท่านั่งยองๆในการทำกิจกรรมบางอย่าง
เรื่องการ
มันสะดวก มันทำให้ทำงานนั้นได้ดีแล้วด้วยความที่ถ้าไม่ใช่เป็นกิจวัตรประจำวันที่เราทำกันอย่างเช่นซักผ้าเนี่ยเราก็จะรู้ดีว่านั่งยองๆซักผ้าซักด้วยมือเนี่ยนะครับมันทำให้ข้อเข่าเสื่อมหลายๆคนหลายๆบ้านก็จะไปซื้อเก้าอี้ตัวเล็กๆซึ่งจะหาซื้อได้ง่ายๆปัจจุบันนี้มีเก้าอี้พลาสติกนะราคาไม่แพงมานั่งเพื่อจะช่วย support ไม่ให้เข่ามันเสื่อมสึกหรอมากกว่าปกติแต่มีบางกิจกรรมครับคุณพ่ออย่างเช่นบางอาชีพช่างปูนอย่างเงี้ยกอบนึกถึงช่างปูนเลยเป็นภาพที่ลอยขึ้นมาในใจภาพแรกๆของท่านั่งยองๆช่างปูนเนี่ย จำเป็นพอสมควรเลยว่า มัน ถ้าไปใช้เก้าอี้มันก็ทำงานไม่ถนัดไม่สะดวกในกรณีแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีอาชีพอื่นๆอีกที่ต้องนั่งในท่าที่ต้องนั่งยองๆต้องใช้พับเข่ามากๆในมุมของคุณหมอกระดูกคุณพ่อจะแนะนำผู้ฟังยังไงบ้างครับว่าเราจะพอมีวิธีดัดแปลงปรับเปลี่ยนให้มัน save เข่าของเราให้ได้ใช้นานๆ
ดีครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยไม่เพียงในช่างปูนครับคุณแม่คุณยายคุณย่าก็ตามแต่ที่ต้องมีท่านั่งเช่นนั่ง ฟังเทศน์ในวัดนี่นะไปยืนฟังพระท่านก็ว่าเอายืนค้ำหัวพระนะฮะ
ครับ ครับ
ทำนองนี้ครับที่ต้องนั่งแน่ๆเพื่อมารยาทเพื่อสังคมเพื่ออะไรก็ตามแต่รวมทั้งช่างปูนที่ก็พูดถึงต้องมีท่านั่งด้วยเนี่ย ถ้าเกิดจะต้องนั่งจริงๆการมีเก้าอี้ตัวเตี้ยๆมารองก้น เราไว้เนี่ยก็ลดลงครึ่งนึงทีเดียว ลดแรงกระทำที่กระดูกลงขึ้นเพราะว่าน้ำหนักของตัวเราทั้งหมดเนี่ยไม่ถูกส่งไปที่เข่าโดยตรงเก้าอี้ตัวเตี้ยๆตัวนั้นที่เรานั่งเตี้ยๆนั้นนะแต่รองรับน้ำหนักเราไปหมดแล้ว ที่เข่าจึงเหลือเฉพาะแรงงอที่เยอะเกิน90องศาเท่านั้นเองที่จะมีปัญหามากสังเกตนะครับว่ามันจะมีการสึกหรอน้อยลงตามไปด้วยเพราะน้ำหนักตัวไม่ได้ไปโหลดที่ตรงเข่าด้วย เพราะเก้าอี้ตัวเตี้ยๆนั้นรับไปหมดเลยสังเกตว่าที่บ้านเรานะครับมีเก้าอี้ตัวเตี้ยๆเนี่ยเพียบเลยนะ
อืม ครับ ใช่ครับใช่
เตี้ยต่างระดับกันตั้งแต่เก้าอี้นั่งไล่ไปเรื่อยๆ
เวลาเราทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ซักผ้าอาบน้ำน้องหมาในบ้านนู่นนี่เราก็จะเอาเก้าอี้ตัวเล็กๆพวกนี้ออกไปด้วย
ครับ
เพื่อทำให้ทำกิจกรรมพวกนั้นโดยไม่ต้อง
อัน
งอเข่าจริงๆแล้วจุดที่สำคัญของข้อเข่าเสื่อมก็คือการงอเข่าบวกกับการที่งอเข่าแล้วเข่าต้องรับน้ำหนักถ้าเกิดงอเข่าเยอะเกินมุมที่เข่าชอบ แต่บังเอิญว่ามีอะไรสักอย่างมารองก้นเราไว้ ตรงเข่าก็จะเกิดแรงน้อยลงทำให้ความเสื่อมเกิดน้อยลงด้วยใช่ไหมฮะ
เหลือแรงแค่1เท่าตัวซึ่งความจริงแล้วมันเกิดแรง3เท่าก็จริงนะขณะที่เรามีน้ำหนักโหลดอยู่เนี่ยเช่นไม่มีเก้าอี้รองก้นเลยเนี่ยถ้านั่งยองๆเนี่ย1เราอ้วนขึ้น1กิโลจะมีแรงกระทำเกิดขึ้นเพิ่มขึ้น3กิโลนะแต่ถ้ามีเก้าอี้รองปุ๊บมันจะเหลือแค่1เท่า1เท่าต่อ1เท่าเหมือนเดิม
อืม
เห็นไหมครับท่านผู้ฟังครับว่าเราแค่มีเก้าอี้ตัวเตี้ยๆที่เตี้ยเหมาะสมพอดีพอดีกับกิจกรรมนั้นๆนะครับ
อืม
บางทีทำสวนเนี่ยขุดหญ้าขุดดินเนี่ยเตี้ยเกินไปก็ทำไม่ได้หรอกมันไม่มีแรงกดในดินนะครับอันนี้ก็สิ่งที่ผมว่าต้องมีเก้าอี้เตี้ยๆหลายๆระดับทีเดียว ที่บ้านเรามีทุกระดับตั้งแต่เก้าอี้นั่งไล่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงติดดินแล้วก็มีนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราเลือกใช้ตามพฤติกรรมที่ต้องการทำให้เหมาะสมกับจุดนั้นๆจะเท่ากับลดน้ำหนักตัวลงไปลดแรงกระแทกแรงเสียดสีลงไปอีก2เท่า เหลือ1ต่อ1 หนึ่งหนักตัวเท่ากับ1เท่าตัวซึ่งก็มีการสึกหรอก็จริงแต่ว่ามันก็น้อยลงไปมากเลยอันนี้คือสิ่งที่ดีมากเลยครับวิธีประจำวันที่เราต้องทำเนื่องจากเราห้ามไม่ให้งอเข่าเยอะๆนะครับท่านหาวิธีการก็คือหาเก้าอี้ตัวเตี้ยไว้เยอะๆในมุมบ้านแต่ละมุมมุมนั้นมุมนี้ต้องทำอะไรที่นั่งขนาดแบบไหนเตี้ยแค่ไหนก็เลือกมานั่งให้เหมาะสมเนี่ยจะดีที่สุดเลยนะครับ
โอ้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นครับก็มีหลายท่าทางที่เราพูดเนี่ยตอนนี้จำเลยของสังคมคือท่านั่งยองๆนะครับคุณพ่อแล้วก็มีท่านั่งขัดสมาธิท่านั่งพับเพียบต่างๆท่ากราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์จริงๆแล้วท่าทางเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะมีแค่นั่งยองๆอันเดียวที่น้ำหนักตัวเนี่ยลงเต็มที่นอกนั้นเนี่ยก้นเราก็จะอยู่กับพื้นนะครับก็จะเฉลี่ยแรงกันไปเพราะฉะนั้นทำให้เกิดความเสื่อมได้น้อยกว่าท่านั่งยองๆแต่เนื่องจากท่านั่งยองเป็นท่า
ใช่ครับ ครับ
มาตรฐานและคนไทยคุ้นชินเราก็เลยหยิบยกมาพูดกันเยอะนิดนึงนะครับโอเคเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือถ้าเกิดจะต้องมีกิจกรรมอะไรที่ท่านั่งที่ออกแนวเหมือนนั่งยองๆทำมันจะสะดวกให้หาเก้าอี้ตัวเล็กๆความสูงเหมาะสมไปใช้นั่งประกอบการทำกิจกรรมนั้นๆก็จะช่วยลดแรงที่จะเกิดจากเข่าโดยปกติแล้วแรงที่เราไม่มีอะไรมารองที่ก้นเราเลยไม่มีอะไรมารองนั่งเลยเนี่ยแรงกระทำจะเกิด3เท่าแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรมารองสักหน่อยแรงกระทำเกิด1ต่อ1คือ1เท่าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจะช่วยรักษาให้ข้อเข่าของเราเนี่ยอยู่กับเราไปได้ตราบนานเท่านานยิ่งอายุเยอะขึ้นก็จะมีข้อเข่าดีๆใช้กันต่อไปประเด็นสำคัญตอนนี้ครับคุณพ่อมาเจาะลึกกันเลยครับแล้วเมื่อข้อเข่ามันเสื่อมไปแล้วอายุก็มากขึ้นการที่มันจะสร้างเสริมอะไรมาพอกพูนให้มันแข็งแกร่งเหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆเนี่ยมันก็เป็นไปแทบไม่ได้แล้วมันจะจัดการยังไงกับตัวเองได้บ้างครับเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเสื่อมเพราะเสื่อมไปแล้วจะเปลี่ยนได้ไหมรักษาแล้วหายขาดหรือเปล่าเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ฟังกำลังรอฟังกันอยู่ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ดีงานหนึ่งครับเพราะว่าทุกคนเป็นข้อเข่าเสื่อมมากน้อยกลางแล้วแต่แต่ละบุคคล ไม่มีหมอประเทศไหนที่รักษาให้หมดได้ทุกท่านทุกท่านทุกท่านได้หรอก หน้าที่เราคือต้องรักษาตัวเองดูแลตัวเองตามขนาดของมันถ้าเป็นน้อยๆอยู่เราดูแลตัวเองได้ถ้าเข้าใจหลักการที่เราพูดถึงแล้วนะครับคืออย่าให้อ้วนขึ้นนะให้หนักเกินขึ้นข้อ2หลีกเลี่ยงท่าที่นั่งๆยองๆที่งอเข่าเยอะๆทั้งหมด แต่ถ้าเกิดมันเป็นแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องนี้มันเป็นมาตั้งแต่20 ปีแล้วย้อนหลังไปตอนที่เราดูแลตัวเองไม่ดีตอนหนุ่มสาว ต้องหน้าที่เราคืออย่าให้กระดูกของเราเนี่ยครับได้ถูกใช้งานท่าอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองโดยการใช้ความร้อนเข้าช่วยครับ ที่เข่าเนี่ยเวลามันเกิดข้อเข่าเสื่อม
อืม
ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือระบบเลือดที่อยู่รอบๆหัวเข่าเราเนี่ย รอบๆเข่าเราเนี่ยจะไหลเวียนช้าลง นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันเลยเพื่อให้มีร่างกายมีการซ่อมแซมตัวเองนะครับเมื่อไหลเวียนช้าลงนะแต่เราต้องการให้มันไหลเวียน ผ่านไปถึงปกติได้หน้าที่เราคือไปขยายหลอดเลือดแถวหัวเข่า ซึ่งธรรมชาติ ให้มาแล้วคือการประคบด้วยความร้อน เห็นไหมเวลาก็จะมีการประคบด้วยลูกประคบที่อุ่นๆร้อนๆนะหรือว่าบางทีก็ใช้กระเป๋าร้อนวางเข่าไปเลยก็เป็นสิ่งทำให้เกิดการไหลเวียนที่ดีขึ้นของหัวเข่าด้วยเมื่อเลือดไหลเวียนดีขึ้นกระดูกเข่าก็จะสึกหรอน้อยลงตามไปด้วยเพราะมีเลือดมาเลี้ยงมากขึ้นมีการซ่อมแซมมากขึ้นด้วยก็ทำให้เราเนี่ยชะลอความเสื่อมลงได้นะครับเพราะฉะนั้นการประคบด้วยความร้อนนั้นมีความสำคัญ โบราณทุกบ้านแต่ก่อนเนี่ยปู่ย่าตายายเราจะมีกระเป๋าน้ำร้อนทุกบ้านแหละ บ้านยายบ้านย่าก็มีนะบางบ้านมี2ถุงด้วยเพราะเพิ่มแบ่งกันใช้ตาก็ปวดเข่ายายก็ปวดเข่าก็ต่างคนต่างใช้กันไปเลยคนละถุง ถุงน้ำร้อนนั้นแต่ก่อนที่เป็นแบบโบราณนะครับปัจจุบันนี้มีถุงที่ขายตามร้านสะดวกซื้อก็มีร้านขายยาก็มีเป็นถุงสีฟ้าๆที่
ครับ เอาเป็นเยลลี่
อมความร้อนอมความร้อนดีขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็เบา
ครับ
อันนี้ก็เราต้องซื้อมาใช้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ใช้ได้บรรเทาอาการเจ็บปวดได้ เมื่อใช้ความร้อนช่วยแล้วการทายาก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะเนื่องจากมันเจ็บปวดที่เข่าเนี่ยมันเจ็บตื้นๆเป็นส่วนใหญ่เส้นเอ็นรอบๆเข่านะครับการทายาใช้ยาเย็นซึ่งเป็นตัวยาที่เอนเซด มีตัวยาอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยก็จะช่วยทำให้อาการหายได้ดีขึ้นนะครับ
อืมโอเคแล้วการกรณีมีสองกรณีที่กอล์ฟอยากจะถามคุณพ่อการทายาเอาเริ่มก่อนเลยแล้วกันคุณพ่อเพิ่งพูดจบเกี่ยวเรื่องการทายาทายาที่ทาแล้วรู้สึกเย็นๆพวกนี้ก็ช่วยทาแล้วต้องนวดไหมครับหรือว่าทาแล้วก็ทาปล่อยเลย
ไม่ต้องนวดเลยครับแต่แนะนำให้ทาหลังที่ประคบความร้อนเสร็จแล้ว ประคบด้วยความร้อนเสร็จแล้วเอาถุงร้อนออกรอสัก
อืม
3-4 นาทีให้ผิวหนังเราเนี่ยมันเย็นลงอีกนิดหน่อย แล้วก็ทายาเลย อันนี้จะดูดซึมได้ดีมากๆเลยซึ่งทำให้ยาทานั้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้น กับเทียบกับการทาแบบที่ไม่ประคบน้ำร้อนก่อนนะครับการทายาที่นี้ที่ประคบอุ่นก่อนแล้วทายาตามเนี่ย ทุกๆจังหวะเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าสู่ เนื้อในได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้อาการเจ็บปวดต่างๆของเราเนี่ยดีขึ้นอันนี้คือการดูแลตัวเองทำได้ง่ายๆแบบที่ชาวบ้านก็ทำได้เองนะครับ
การประคบด้วยความร้อนนะครับคุณพ่อบังเอิญเจ้าข้อเข่าที่มันเสื่อมไปแล้วเนี่ยถ้าจะแช่น้ำร้อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างแช่ยากแต่ถ้าเป็นข้อมือของเราเวลาเกิดมีปัญหาที่ข้อมือเนี่ยมันเอาแช่น้ำร้อนได้ง่ายข้อเท้าเนี่ยแช่ได้ง่ายเข่าแช่ได้ยากคุณพ่อก็เลยแนะนำเป็นเจ้าตัวเยลลี่ที่ขายกันตามร้านขายยาตามร้านสะดวกซื้อมีขายสีฟ้าๆนะครับหรือจะเป็นรูปร่างอย่างอื่นก็ได้ที่เขาบอกว่ามันใช้
ใช่
ประคบเย็นประคบร้อนได้พวกนี้ใช้ได้ทั้งหมดหรือจะเป็นกระเป๋าน้ำร้อนที่คุณผู้หญิงใช้นั่งกอดเวลาปวดท้องประจำเดือนแบบนี้ก็ใช้ได้ประเด็นก็คือจะต้องประคบนานแค่ไหนประคบร้อนขนาดไหนแล้วมันถึงจะดีตรงนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังอยากทราบกันครับ
ครับปกติแล้วธรรมชาติของร่างกายนะครับยอมให้ความร้อนผ่านเข้าสู่ผิวหนังได้เนี่ยแต่ต้องใช้เวลามากกว่า15นาทีขึ้นไป ถึงจะยอมให้ความร้อนผ่านผิวหนังได้ผิวหนังจะเป็นตัวต่อต้านสิ่งที่ผิดปกติจากที่เขาเคยอยู่นะครับงั้นเราไปแปะความร้อนที่ผิวหนังเช่นหนังเข่าเนี่ยหรือแม้หนังหน้าท้องน้อยก็ตามแต่เนี่ยถ้าแปะต่ำกว่า15นาทีเนี่ยความร้อนจะดูดซึมเข้าไปผ่านได้น้อยอยู่ นะแต่ถ้าเกิดว่าเกิน15นาทีขึ้นไปเช่น20นาที เราจะได้ความร้อนที่ผ่านถึงจุดที่มี
อืม
ต้องการให้มันมีการขยายตัวของหลอดเลือดได้ดีด้วยผลตามมาคือ การไหลเวียนโลหิตจากรอบนั้นก็จะดีขึ้นตามไปด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำคือ20นาทีนะครับ
ครับ
หรือยาวกว่านั้น
มากกว่านั้นได้ไหมฮะ
หรือยาวกว่านั้นเลยนะครับก็จะดีที่สุดครับแล้วแต่ใครมีเวลามากน้อยแค่ไหน ส่วนใหญ่แล้วคุณลุงคุณป้าเขาจะทำก็คือครึ่งชั่วโมง
ครับ
นั่งดูละครบ้างดูข่าวมาแกก็นั่งเพลินไปอย่างนั้นนะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะ จบกระบวนการแล้วก็จะรูปจะทายาแล้วก็ว่ากันไปคือสิ่งที่เราทำกันทุกบ้านแหละครับมีคนสูงวัยอยู่ก็จะบ่นโอ๊ยเจ็บโอ๊ยปวดขยับนี่ก็เจ็บขยับหน่อยก็ปวด วิธีนี้เป็นวิธีที่ทุกคนทุกบ้านใช้ในการช่วยเหลือตัวเองให้อยู่ได้อย่างมีวิถีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
จุดประคบครับคุณพ่อข้อเข่าเสื่อมจินตนาการแบบกอล์ฟเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์ไม่ได้เรียนหมอมาเนี่ยนะครับก็เชื่อว่า ประคบไปที่หน้าเข่าเลย ถูกต้องไหมครับหรือว่าจะต้องอ้อมรอบหรือยังไงดีถึงจะเหมาะสมกับข้อเข่าเสื่อมครับ
ที่ควรประคบคือ3ด้านยกเว้นเข่าด้านหลัง ตรงข้อพับไม่ต้องประคบ
พับในพับในไม่เอา
พับในไม่ต้องประคบ ที่เหลือคือด้านลูกสะบ้าด้านข้างซ้ายข้างขวาของเข่าเนี่ย3ด้านเนี้ยประคบเลยนะครับเพราะว่าบางที่บาง สินค้าบางชนิดเขาทำมายาวพอที่จะมาอ้อมรอบเข่าได้3ด้าน เช่นถุงสีฟ้าๆที่เราพูดถึงนี่นะครับ บางท่านก็เข้าใจว่าถุงสีฟ้าเนี่ยเพื่อเย็นๆนะแช่ตู้เย็นลูกเดียวเลยไปลดไข้ของหลานลูกๆความจริงแล้วถุงสีฟ้าเนี่ยครับมันได้ทั้งร้อนทั้งเย็น เป็นคุณภาพที่2ด้านเลยทั้งร้อนทั้งเย็นด้วยมันใช้ผลึกของสารบางอย่างที่อมความร้อนก็ได้ด้วยลดความร้อนลงก็ได้ด้วยนะครับ
แล้วอย่างนี้ต้องมีผ้าอะไรหรือมีอะไรมาห่อหุ้มก่อนไหมครับก่อนประคบเพราะไม่งั้นถ้าเกิดจังหวะที่เราเอาเจ้าตัวถุงเอาอุปกรณ์พวกนี้ไปแช่น้ำร้อนหรือแม้กระทั่งถุงน้ำร้อนจริงๆที่เราเทน้ำร้อนใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะร้อนจี๋เลยความร้อนควรจะเป็นความร้อนระดับไหนที่จะเหมาะสมเพียงพอต่อการช่วยเหลือการรักษาในจุดนี้แล้วก็ไม่เป็นอันตรายจากความร้อนครับ
ก็ใช้ผ้าสักชั้นเดียวครับนะส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นชาวบ้านตามคอนโดก็จะใช้ผ้าเช็ดหน้า เป็นผ้าผืนที่เหมาะๆมันบางพอดีพอดีแต่ที่บ้านเราพ่อกับแม่กอล์ฟก็ใช้ผ้าอ้อมของกอล์ฟกับกิฟนี่แหละ
ตอนเด็กๆยังเหลืออยู่นะฮะ
ที่โตแล้วยังเก็บไว้อยู่ยังพับเก็บไว้เป็นตั้งเลยนะก็เอามาใช้ทีละชิ้นทีละชิ้นเพราะมันขนาดมันพอดีพอดีแล้วมันก็เป็นผ้าฝ้ายที่บางนุ่มนะงั้นมาลองใช้ชั้นหนึ่งก่อนแล้วค่อยวางเป่าร้อนทับอีกทีหนึ่งก็เป็นสิ่งที่กำลังพอดีพอดีนะครับ
ความร้อนในขณะที่พอดีพอดีเนี่ยพูดเป็นภาษาทั่วๆไปอาจเรียกได้ว่าร้อนในขณะที่ประคบแล้วไม่สะดุ้งแบบนั้นถือว่าใช้ได้เลยไหมครับ
ถูกต้องครับต้องไม่สะดุ้งถ้าสะดุ้งก็ร้อนเกินไปผิวหนังจะทนไม่ได้
โอเค เอาละครับก็ประมาณนี้ครับคุณพ่อแล้วสุดท้ายครับถ้าไม่ชอบเลยเกี่ยวกับอาการที่มันเกิดขึ้นข้อเข่าเสื่อมอะไรพวกนี้ผ่าตัดจัดการเลยได้ไหมครับเอาแบบตื่นมาหายเลยมีไหมฮะ
<laughs> ปัจจุบันนี้การแพทย์มันเจริญมากแล้วก็นะแล้วก็เทคนิคในการใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่เรียกว่าข้อเข่าเทียมเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาประมาณ20 ปีผ่านไปละ เพราะก็เรียกว่าผ่าตัดข้อเข่าเทียมเนี่ยเป็นสิ่งที่พ่อทำมาตั้งแต่ตอนหนุ่มๆนะเป็นหมอหนุ่มๆก็ผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนข้อเข่าเทียมให้แต่โมเดลของอุปกรณ์เนี่ยมันค่อยพัฒนาขึ้นปีแล้วปีเล่าไปเรื่อยๆแล้วเพราะเรื่องราคาที่ก็แพงขึ้นตามไปด้วยแต่ก็คุณภาพมันดีขึ้นในการผ่าตัดเนี่ยพวกหมอก็จะเปลี่ยนแปลงเฉพาะผิวของกระดูกที่มันสึกหรอไปเท่านั้นเอง ตัวกระดูกไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยนะครับไม่ได้ตัดกระดูกทิ้งเลยเป็นไป ฝานเอาผิวที่มันสึกหรอแล้วออกเราเอาของเทียมแปะทับเข้าไปเป็นผิวเป็นการสร้างผิวใหม่ของกระดูกขึ้นเท่านั้นเองเพื่อมีการสึกหรอ น้อยลงแล้วก็มีการเสียดสีกันอยู่เฉพาะของเทียมที่ไม่มีความรู้สึก คนไข้จะไม่ปวดเลยก็เชื่อไหมว่า มาถึงระยะ5 ปี 10 ปีสุดหลังเนี่ย คนที่ผ่าตัดข้อเข่าเทียมเนี่ยขนาดไปเล่นกอล์ฟได้เลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับถ้าคุณภาพมันสูงมากมันการเลือกถ้าถามว่าข้อเข่าเทียมข้อไหนว่าที่ร่างกายในร่างกายที่มีคุณภาพดีที่สุดในการผ่าตัดรักษาคำตอบคือข้อเข่าเท้าสะโพก2ข้อนี่ครับ
โอ้
คุณภาพสูงมาก
โอเค นะครับเพราะฉะนั้นครับข้อเข่านะครับสิ่งที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดนะครับจนเราใช้มาเกิดความเสื่อมเราก็ต้องดูแลกันอย่างดีด้วยถ้าดูแลถนอมมาตอนอายุเยอะๆก็จะมีเหลือไอ้กระดูกผิวข้อตัวนี้ไว้ใช้ได้เยอะนะครับอาการข้อเข่าเสื่อมที่ทำให้เราเจ็บเจ็บปวดปวดรำคาญในชีวิตประจำวันก็จะน้อยลงนี่ก็คือข้อมูลความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมแถมจุดพิเศษให้ซะหน่อยครับคุณพ่อขึ้นมาจากเข่าสักนิดนึงข้อรับน้ำหนักนี่ก็คือข้อสะโพกและเชื่อว่าคนไทยเนี่ยนะครับที่คุณพ่อเคยให้ความรู้ไว้ครั้งแรกว่าข้อเข่ากับข้อสะโพกเนี่ยมันเป็นข้อที่เวลาพูดเราจะพูดคู่กันเสมอคนไทยแถบเอเชียมีพฤติกรรมมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ทำให้โรคนั้นมักจะไปเกิดที่บริเวณข้อเข่า ไม่ค่อยเกิดบริเวณข้อสะโพกในทางกลับกันทางฝรั่งผมสีทองตาสีฟ้ามาเลยเนี่ยปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าจะไม่ค่อยเยอะ แต่มันจะไปมีปัญหาที่ข้อสะโพกแต่อย่างไรก็แล้วแต่ข้อสะโพกก็ยังเป็นจุดที่เสื่อมได้เหมือนกันครับคุณพ่อข้อสะโพกจะระวังตรงไหนระวังยังไง แล้วรักษาเนี่ยตัดจัดการเปลี่ยนแบบเหมือนข้อเข่าได้ไหมครับ
ก็เช่นเดียวกันครับคือข้อสะโพกนั้นทำงานพอๆเข้าเข่าขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชาติที่จะใช้หนักทางด้านข้อสะโพกหรือหนักทางด้านข้อเข่า ฝ่ายพวกฝรั่งผิวขาวตาสีฟ้าพวกนั้นเขาจะไม่ค่อยนั่งยองๆแบบที่เราทำกันนั้นเข่าเขาจะดีกว่าสะโพกเขาจะมีต้องรับแรงองศาในการเคลื่อนไหวตัวเนี่ยมากตามไปด้วยเพราะเป็นประหยัดที่เข่าก็จะเพิ่มที่สะโพกได้ส่วนคนไทยนั้นเมื่อไปหนักที่เข่า ก็จะเบาที่สะโพกเพราะองศาการเคลื่อนไหวของร่างกายมันคือมีการแบ่งกันแชร์กันระหว่างเข่ากับสะโพกนี่แหละครับอะไรหนักกว่าอีกอันก็จะต้องเบาลงกินแรงเคลื่อนไปอีกนิดหนึ่งฉะนั้นเมื่อเข่าก็เป็นเยอะในคนไทยแต่สะโพกนั้นเป็นน้อยยกเว้นพวกมีอุบัติเหตุ แต่เชื่อไหมครับในเมืองไทยเนี่ยอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะ ทั้งปีเนี่ยเป็นหลายหลายพันหลายหมื่น
ครับ
คนไข้เหล่านี้ที่อุบัติเหตุเนี่ยมักจะมีการกระเทือนของข้อสะโพกด้วยเสมอเพราะตอนนั่งขับมอเตอร์ไซค์มันอยู่ในท่าที่งอสะโพกเยอะๆกว่างอเข่า
อืม ครับ
ถ้าแบบมอเตอร์ไซค์มันจะสร้างมาแบบนั้นแหละนะ มันข้อสะโพก
ถ้าเป็นทางการกีฬาเขาจะบอกว่าจังหวะนี้คือท่าพับตัว
ใช่ครับ
มันคือการพับตัว
จังหวะพับตัวนี่แหละนั้นเวลาอุบัติเหตุเกิดขึ้นขณะที่มอเตอร์ไซค์มีชนเล็กชนน้อยชนกลางก็ตามแต่ มันกระเทือนถึงที่ข้อสะโพกด้วย แต่เราเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นก็เลยไม่แสดงอาการมากนักแต่พวกหมอกระดูกเขาจะรู้ว่าข้างในข้อสะโพกมีการกระเทือนด้วยเพียงแต่ไม่ถึงขั้นต้องมีการผ่าตัดรักษาขนาดนั้นเท่านั้นเองถ้าไม่หักไม่ร้าวก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพอถึงแก่ไอ้การกระเทือนจากการล้มของพวกนี้ก็ทำให้มีผลกระทบต่อกระดูกสะโพกแล้วก็เกิดข้อสะโพกเสื่อมได้ในคนที่มีประวัติ โชคโชนในการใช้ชีวิต ลุยแหลกพวกนี้นะครับรวมทั้งกีฬา extreme หลายๆอย่างที่เราทุกวัยรุ่นใช้เล่นกันเนี่ยปัจจุบันนี้ครับก็เป็นกีฬาที่มีแรงกระทำที่ข้อสะโพกเพิ่มมากขึ้นกว่า วัฒนธรรมของไทยทั้งหมดนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะมีผลตอนที่อายุมากขึ้นอีก30ปีภายหน้าซึ่งทุกคนไม่เห็น ขณะนี้มันอ่ะมันสนุกนะนั่นการเล่นทำต่างๆกับร่างกายเนี่ยล้วนแล้วแต่มีผลในอนาคตทั้งสิ้น ตรงตามที่พระพุทธองค์สอนว่าทุกอย่างเป็นไปแต่เหตุนะครับถ้าเหตุมันดี ผลมันจะดี ถ้าเหตุมันไม่ค่อยดีคือเราทำรุนแรงใช้ร่างกายรุนแรงมากกระโดดขึ้นสูงๆแล้วหมุนตัว ก็จะมีผลเสียต่อร่างกายเราในอนาคต30 ปีข้างหน้ากว่าจะเห็นได้ก็ ถอยกลับมาไม่ได้แล้วเวลามันผ่านไปแล้ว
เพราะมันเป็นเรื่องของความการสะสมมาของแรงกระทำที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความเสื่อมได้ในอนาคตนะครับโอเคดังนั้นข้อสะโพกจัดการรักษาดูแลยังไงครับอันนี้ยากกว่าข้อเข่าอีกครับคุณพ่อจะไปประคบอะไรยังไงมันก็ดูยากไปหมดเพราะมันก็อยู่ใกล้ๆกับพุงของเรานะครับ
ใช่ครับ มันเป็นปัญหาก็ตรงที่ว่า คนไทยที่เป็นที่ข้อสะโพกนั้นดูแลตัวเองขึ้น ไม่เหมือนเข่าที่เราจะประคบร้อนประคบเย็นจะทายาแล้วก็ง่ายอย่างที่ก็พูดถึงแล้วนะครับข้อสะโพกมันดูแลพวกนี้ไม่ได้เลย ก็ทำให้มีปัญหาแล้วไปหาหมอต้องพึ่งหมอมาก ผลก็คือทำให้มีการรักษาที่ใช้ยาในการรักษาสักระยะหนึ่งเช่นปี2ปี3ปี ถ้าไม่ได้ผลแล้วต้องพัฒนาไปเป็นการผ่าตัดรักษา ซึ่งก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมเหมือนกันคล้ายๆเข่านะครับแต่
อืม
ในเมืองไทยเราทำไม่มากเท่ากับเข่าเหตุผลเพราะว่าข้อสะโพกของคนไทยนั้นไม่ค่อยเสื่อม มากเท่ากับเข่านั่นเอง แต่ว่าอย่างที่บอกกล่าวไว้แล้วนะครับว่าการผ่าตัดทั้งสองข้อสะโพกกับข้อเข่าเนี่ยได้ผลดีพอๆกัน นั้นเก่าจึงไม่ค่อยรบมามีปัญหามากในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมหรือข้อเข่าเทียมให้กับคนไทยนะครับได้ผลดีมากทีเดียว งั้นถ้าคุณหม
โอเคนะครับ
อชวน ไปตรวจเจ็บเข่าเจ็บสะโพกถ้าคุณหมอชวนให้เราเนี่ยครับ ผ่าตัดในการรักษาในการผ่าตัดเนี่ยเราก็ควรที่จะ พิจารณาฟังคุณหมอดูบ้างนะครับเพราะการผ่าตัดพวกนี้ทำได้ไม่ยุ่งยาก มันไม่อยู่ในท้องเราอยู่ที่ขาแขนนะครับแล้วก็ได้ผลดีมากทีเดียว
โอเคนะครับนี่ก็คือข้อมูลความรู้ครับ ชุดของโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกันคู่นี้ที่เราจับมาพูดพร้อมๆกันก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เชื่อว่าเกิดกับคนไทยค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะตอนนี้จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็โควิดเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะไม่ค่อยอยากไปโรงพยาบาลเท่าไหร่เราจึงนำความรู้เหล่านี้มาเพื่อให้ท่านสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้จัดการเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นแล้วก็อยู่ดีมีสุขมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตอนนี้ครับเราได้พูดข้อเข่าเสื่อมไปแล้วนะครับ พ่วงมาถึงข้อสะโพกเสื่อมซึ่ง2ตัวนี้สามารถดูแลรักษาอีกทั้งผ่าตัดเปลี่ยนได้นะครับครั้งต่อไปครับเราจะพาคุณผู้ฟังขึ้นสูงขึ้นไปครับไปถึงคอเลยทีเดียวนะครับกระดูกคอเสื่อมคือโรคยอดฮิตของคนไทยอีกหนึ่งโรคถ้าไม่มีโควิดเชื่อว่ากระดูกคอเสื่อมจะเป็นวาระแห่งชาติอีกวาระหนึ่งสัปดาห์หน้าติดตามการอุ่นใจใกล้คุณหมอจะมาตีแผ่เกี่ยวกับเรื่อง กระดูกคอเสื่อมท่าทางไหนบ้างที่จะทำให้กระดูกคอเสื่อมใครบ้างที่จะมีโอกาสเป็นกระดูกคอเสื่อมเป็นแค่คนอายุเยอะๆหรืออายุน้อยๆก็เสื่อมได้มาติดตามกันในครั้งหน้านะครับแต่อย่าลืมครับคุณผู้ฟังครับอุ่นใจใกล้คุณหมอสามารถฟังได้2ช่องทางหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็น FM 96.5 คือความคิดอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นั่นเองครับ ถ้าฟังผ่าน YouTube นะครับจะเห็นหน้าเราสองพ่อลูกด้วยนะครับสามารถฟังย้อนหลังได้อีกด้วยผ่านช่องทางนี้เพียงเข้าแอปพลิเคชัน YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ FM 96.5 คลื่นความคิดจะมี Channel ขึ้นมารายการไหนกำลังออกอากาศสดๆอยู่รายการจะกระเด้งขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยกดดูได้สดๆไปพร้อมๆกันกับทางวิทยุถ้าเกิดว่าลืมฟังติดธุระสามารถไล่ย้อนกลับไปดูรายการเก่าๆที่ผ่านมาได้อีกด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือความรู้ของอุ่นใจใกล้คุณหมอในวันนี้ครับติดตามสัปดาห์หน้าตามสัญญากันไว้เลยเราจะไปเจาะลึกกันเกี่ยวกับกระดูกคอเสื่อมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับกับผมดร.กอล์ฟภาคภูมิไข่มุกครับ
หมอปัญญาไข่มุกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
96.5 FM คลื่นความคิดและเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศเสนอรายการ Thinking Network ช่วงอุ่นใจใกล้คุณหมอเมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชายโดยดร.ภาคภูมิไข่มุกและรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุก
สนับสนุนโดย
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว ผ่านเครื่องกรองน้ำจากเพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network 96.5 FM คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย
ต่อไปที่สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยณรงค์จันทอง สาธารณสุขแถลงสถานการณ์ระบาดในไทยยังอยู่ในระดับสูงเสียชีวิตเกิน 200 คนต่อวัน นายแพทย์ชเวสันต์นามวาดผู้อำนวย